ทารกอายุ สอง เดือนไม่ถ่าย สองถึงสาม วันแล้วจะทำอย่างไรดี ขอตอบคุณแม่ตรงนี้นะคะว่าอันดับแรกต้องถามก่อนว่าลูกของคุณแม่กินนมอะไรนะคะ ถ้าลูกกินนมแม่คุณแม่อย่ากังวลนะคะสำหรับการขับถ่ายของลูกเด็กในช่วง สอง เดือนขึ้นไปนะคะ อาจจะไม่ขับถ่ายทุกวันเหมือนช่วง หนึ่ง เดือนแรก สังเกตไหมคะว่าเด็กที่กินนมแม่ในช่วง หนึ่ง เดือนแรกเนี่ยจะถ่ายบ่อยมาก ถ่ายกระปิดกระปอยนะคะ วันหนึ่งนะคะ บางคนเนี่ยเป็นเกือบ สิบ ครั้งก็มี นั่นก็คือปกติเพราะในนมของคุณแม่ช่วงแรกนะคะ หนึ่ง เดือนแรกส่วนใหญ่จะเป็นนมส่วนหน้า ซึ่งมีแลคโตสนะคะ เป็นส่วนประกอบจะไปกระตุ้นลำไส้ให้ลูกถ่ายบ่อยค่ะ แต่พอลูกเข้า สองถึงสาม เดือนอาจจะไม่ถ่ายทุกวันก็ยังไม่ได้บอกว่าผิดปกติแต่อย่างใด เพราะว่าเด็กเขาเริ่มมีการปรับตัวนะคะ ลำไส้เริ่มมีการปรับตัวแล้ว ดูดซึมสารน้ำสารอาหารที่อยู่ในนมของคุณแม่ได้ดี ทำให้เหลือที่เป็นกากนมหรือกากอุจจาระของลูกเนี่ยค่ะ น้อยต้องรอสะสม สองถึงสาม วันขึ้นไปถึงมีการขับถ่าย คุณแม่จะสังเกตได้เลยว่าลักษณะอุจจาระของลูกที่ออกมานะคะ จะไม่เป็นก้อนแข็งเป็นเม็ดกระสุน ถึงแม้ สองถึงสาม วันถ่ายที่ก็ยังเหนียวก็ยังนิ่มดีอยู่ นั่นก็คือภาวะปกติ แล้วก็ในช่วง สองถึงสาม เดือนขึ้นไปนมของคุณแม่ ไม่มีน้ำตาลแลคโตสแล้วนะคะ หรือว่านมส่วนหน้าเริ่มหายไปแล้ว ก็ไม่ได้กระตุ้นให้ลำไส้ของลูกมีการขับถ่ายบ่อยนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากลูกของคุณแม่กินนมผสมนะคะ ถ้าลูก สองถึงสาม วันยังไม่ขับถ่าย ให้คุณแม่สังเกตอาการต่อว่ามีผายลมอยู่ไหม มีท้องอืดไหม ถ้าลูกยังมีผายลมอยู่ มีท้องอืดอยู่นะ สองถึงสาม วันถ่ายที่ ให้คุณแม่ดูลักษณะอุจจาระที่ถ่ายออกมาครั้งนี้ ถ้าถ่ายนิ่มเหลวคล้ายยาสีฟัน อ่ะ อันนี้ยังถือว่าปกติอยู่ แต่ถ้า สองถึงสาม วันขึ้นไปถ่ายทีนึง ถ่ายออกมาแต่ละทีเป็นก้อนแข็งนะคะ เป็นเหมือนเม็ดกระสุน อ่า หรือว่าเวลาลูกเบ่งถ่ายขับถ่ายแต่ละที ปวดเบ่งมาก ร้องไห้งอแงมาก ขับถ่ายมากเหมือนลักษณะเด็กท้องผูก อันนี้แสดงว่าลูกของเราไม่ถูกกับนมผสมยี่ห้อนั้นละค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนนมผสมยี่ห้อนั้น จะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ ขับถ่ายง่ายขึ้น ถ้าหากลูกไม่ขับถ่ายนะคะ คุณแม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ขึ้นไปสำหรับนมแม่นะคะอาจจะต้องพบคุณหมอนะคะ แต่ว่าถ้าลูกกินนมแม่ ลูกไม่น่าจะ ไม่ถ่ายหลายวันขนาดนั้น แต่ถ้าลูกกินนมผสม หนึ่ง สัปดาห์แล้วไม่ถ่าย ควรที่จะพบหมอแล้วก็เปลี่ยนนมผสมจะดีกว่าค่ะ